มันไม่เกี่ยวเลยว่าคนข้างนอกจะเป็นยังไง ข้างนอกไม่ได้วุ่นวายเลย นะที่มันวุ่นวายเพราะเราไปเสือก นะเราไม่สักแต่ว่าเห็น เราอยากให้สิ่งที่เห็นเป็นไปดั่งใจเรา ชัดไหม เราไม่เห็นเฉยๆไง แต่เราอยากให้สิ่งอยากให้สิ่งที่เราเห็นนั่นนะเป็นไปดั่งใจเรา นะ นั่นแหละอัตตานั่นแหละตัวตน นะ นั่นแหละกิเลส นะเราจึงไม่เคยเห็นโลกตามความเป็นจริงเลย เราจึงไม่เห็นความจริงตามความเป็นจริงที่มันปรากฏแต่เราจะเห็นแต่ สิ่งที่เราคิดว่าจริงและถูกต้อง มันเอียง นะ ถ้าคนเข้ามาเห็นใจตัวเองแบบนี้ จะรู้จักว่า สิ่งที่เรากำลังทำลายมันอยู่ตรงไหน นะ ใจ นะ ไม่ได้แก้ข้างนอก ข้างนอกก็เป็นไปตามยุคตามสมัยตามสังคมตามกลุ่ม ไป แต่เราแก้ที่ใจนะ อุ้ยบางวันมันก็แดดร้อนบางวันมันก็ฝนตก นะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ